ก่อนนะคะเหตุการณ์ที่จะเล่านี้นะคะบ่เกี่ยวกับคลิปในภาพนะคะเอาคลิปมาลงประกอบเสียงพากย์เฉยๆนะคะเหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดในประเทศไทยหรือเกิดในโลกเลยค่ะเหตุการณ์ที่บ่ควรเกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองนะคะของวันที่ 28 มีนาคม 2568 ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภาคเหนือกับภาคกลางนะคะทุกคนแต่บ่รู้ว่าภาคอีสานและก็ภาคใต้โดนผลกระทบบ่ค่ะนั่นก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศพม่านะคะแต่ว่าประเทศไทยเราได้รับผลกระทบนะคะจากแรงแผ่นดินไหวครั้งนี้ค่ะไว้นะคะว่าอันนี้จะมาเล่าความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆกับตัวเองที่ประสบมาค่ะของวันที่ 28 นั่นเองค่ะเวลา 13 นาฬิกาประมาณ 27 นาทีค่ะหรือว่าบ่ายโมงครึ่งนั่นเองค่ะเป็นเหตุการณ์ส่วนตัวของเจ้าของเองนะคะกำลังนั่งเบิ่งโหนกระแสอยู่ค่ะแล้วก็นั่งกินข้าวบ่ายข้าวเที่ยงบ่ายจังซี่แม่นบ่คะก็รู้สึกว่าตอนเบิ่งอะค่ะเน็ตมันก็สะดุดทำไมเน็ตมันสะดุดเน็ตมันช้ามันค้างจังซี่นะคะก็บ่ได้เอะใจอิหยังนะคะนั่นนะคะรู้สึกว่าปฏิทินหล่นลงมาค่ะก็บ่ได้คิดอิหยังก็คิดว่าลูกเล่นบ่ก็เอิ้นถามลูกว่าลูกลูกเล่นอะไรหรือเปล่าทำไมของหล่นจังซี่อะค่ะลูกก็ตอบมาว่าไม่ได้เล่นนะคะลูกนอนอยู่เฉยๆอยู่ตรงนี้ค่ะพอปฏิทินหล่นไปได้สักพักนะก็รู้สึกว่านั่งกินข้าวต่อค่ะเวียนนั่งไปสักพักเบิ่งโหนกระแสไปแต่ว่าบ่ได้หันไปเบิ่งนะว่าเขาบอกในรายการนะคะว่าแผ่นดินไหวนะคะเพราะว่าตอนนั้นเจ้าของรู้สึกว่าตัวโยกนะคะโยกไปโยกมาแล้วบ้านหมุนหมุนได้ตัวเจ้าของก็หมุนพร้อมเลยคือเหมือนเราหมุนเป็นวงกลมไปพร้อมกับบ้านจังซี่ค่ะหมุนเป็นเวียนๆแบบคือตอนเราเป็นบ้านหมุนค่ะเพราะว่าเคยเป็นบ้านหมุนอาการมันคล้ายกันเลยค่ะกับบ้านหมุนแล้วก็แต่เพิ่มมาคือแบบมือสั่นใจสั่นทุกอย่างคือสั่นแบบช็อกๆแปลกๆนะคะไปเสี้ยววินาทีหนึ่งก็บ่คิดนะคะบ่คิดเลยบ่คิดถึงแผ่นดินไหวเลยนะคะคิดได้คือตอนนั้นคือคำว่าฉันกำลังจะตายฉันความดันตกฉันความดันตกความดันขึ้นอิหยังเส้นเลือดในสมองแตกจังซี่ค่ะบ่ได้คิดไปฮอดแผ่นดินไหวเลยนะคะพอตั้งสติได้นะคะเอิ้นลูกชายว่าลูกช่วยแม่ด้วยแม่กำลังจะตายจังซี่ค่ะลูกก็ฟ้าวแล่นมาหาแม่นะคะว่าแม่แม่เป็นไรแม่เป็นไรถามแม่สองรอบแล้วก็บอกว่าแม่แม่นั่งพักก่อนแม่ก็เลยบอกนั่งไม่ได้ลูกแม่กำลังจะตายเราต้องไปโรงพยาบาลไม่ไหวแล้วลูกนั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกก็วิ่งวิ่งไปวิ่งมาแล้วบอกทำไงดีทำไงดีโทรหาพ่อแม่ก็บอกไม่ได้พ่อทำงานคือเขาห้ามเอาโทรศัพท์เขาที่ทำงานนะเขาก็เลยบอกเราต้องหารถโรงพยาบาลจังซี่ค่ะเพราะแต่ว่ารถโรงพยาบาลนะแม่ก็คว้าโทรศัพท์โทรเบอร์ฉุกเฉินที่เราบันทึกไว้นะคะก็คือเบอร์1669กดโทรไป15นาทีโทรจริงๆนะคะเพราะคิดว่าเจ้าของกำลังจะตายเส้นเลือดในสมองแตกอิหยังซี้นะคะเพราะว่ามันเป็นอาการบ้านหมุนแล้วก็มันใจสั่นมือสั่นที่บ่เคยเป็นมาก่อนนะคือไม่สามารถทรงตัวได้นั่นเองนะคะขออภัยนะคะโทรไป15วินะคะแล้วก็กดวางสายแล้วก็เตรียมตัววิ่งไปขับรถไปโรงพยาบาลจังซี้ค่ะระหว่างที่กำลังวิ่งไปนะคะแม่ก็โทรมานะคะบอกโทรมาประมาณ5นาทีเอ๊ย5วินะคะแล้วก็กดวางนะคะตอนนั้นคือรีบล้นไปหมดนะคะก็ไม่สามารถรับสายใครได้นะคะพอวิ่งไปได้สักพักนะก็เห็นคนมาบอกว่าเวียนหัวคล้ายๆกันนะคะแล้วก็แฟนก็โทรมาบอกว่าแผ่นดินไหวนะแม่แม่เป็นยังไงบ้างที่นี่แผ่นดินไหวจังซี้ค่ะตอนนั้นเราก็ไม่รู้เราบอกว่าเรากำลังจะตายเราเวียนหัวจังซี้ค่ะตอบกลับไปแล้วก็รีบกดวางนะคะสติบ่อยู่บอกว่ากำลังจะไปโรงพยาบาลเอ๊ะแล้วก็เอ๊ะทำไมทุกคนถึงมารวมตัวกันอยู่แบบข้างล่างเยอะมากแล้วก็ทุกคนก็เว้าว่าเวียนหัวคือกันจังซี้เราก็เริ่มตั้งสติตั้งสติมองซ้ายมองขวาแล้วเขาก็บอกว่าเห็นรถวิ่งไปวิ่งมาเองตึกโยกเสาไฟโยกอิหยังจังซี้ค่ะก็เลยแบบเฮ้ยแผ่นดินไหวจริงด้วยอิหยังประมาณนี้นะคะก็กว่าสิตั้งสติได้ก็โดนอยู่ค่ะคือจะไปแต่โรงพยาบาลอย่างเดียวค่ะตอนนั้นเหตุการณ์นะคะแผ่นดินไหวไปได้สักพักแบบผ่านไปแบบ30นาทีชั่วโมงหนึ่งค่ะก็ยังรู้สึกว่าตัวร่างกายเจ้าของเองค่ะยังโยกๆหมุนๆอยู่เป็นพักๆนะคะบ่หายดีเลยค่ะเป็นจนฮอดเที่ยงคืนนะคะก็ได้กินยาแก้เมารถเมาเรือค่ะมันรู้สึกมันเมานะคะมันโยกร่างกายมันโยกอยู่ตลอดเวลายังรู้สึกไม่หายดีเลยค่ะตัวเราบ่เคยพ้อแผ่นดินไหวนะคะเราก็เลยบ่รู้ว่าแผ่นดินไหวมันต้องเป็นแบบบ้านหมุนหรือว่าโยกตัวเราต้องโยกอิหยังซี้ค่ะเพราะเคยคิดในจินตนาการเจ้าของนะคะว่าแผ่นดินไหวอะมันต้องคล้ายๆเราขี่รถโตนหลุมหรือลูกระนาดหลายๆลูกเรียงกันตึ๊กๆๆๆแล้วมันไหวล่ะตัวเราก็โยกไปโยกมาเราจะต้องตั้งสติได้เราต้องเฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดแนวนี้นะคะแต่ว่ามันสวนทางกับสิ่งที่เป็นจริงมากๆเลยค่ะสติบ่อยู่สติหลุดค่ะ เราไม่สามารถแยกออกว่าอันนี้แผ่นดินไหว หรือว่าเรากำลังจะตายเพราะความดันตกหรือความดันขึ้นเส้นเลือดในสมองแตกจั่งซี้ค่ะ ไม่สามารถรับรู้ได้เลยเพราะเฮาอายุหลาย เฮาแยกบ่ออกค่ะ เฮาก็บ่เคยคิดว่าประเทศไทยเฮาสิได้รับผลกระทบแผ่นดินไหวหนักขนาดนี้ค่ะ บ่เคยคิดว่าแผ่นดินไหวมันสิสะเทือนแบบนี้นะคะ สะเทือนแบบรุนแรงขนาดนี้มาก่อน มันเกือบนาทีเลยนะคะ ความไหวของมันเนี่ย แบบเฮาไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะ เฮาก็บ่ได้แบบมีข่าวกรองมาว่าจะเกิดแผ่นดินไหวอยู่ประเทศพม่า และเฮาสิได้ผลกระทบนะคะจั่งซี้ บ่มีข่าวมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาตินะคะ ไม่มีใครสามารถรู้ล่วงหน้าได้ เอาง่ายๆ คล้ายๆสึนามิเฮาก็บ่ฮู้มาก่อนนะว่าสึนามิมันต้องเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะ มันจะเกิดแล้วนะ อะไรจั่งซี้ค่ะ แต่ว่ามันก็มีเตือนภัยมาก่อน สึนามิคือน้ำมันสิลดลงไปไกลๆพู้นแม่นบ่คะ ไปทะเลลึกๆจั่งซี้น่ะ ที่ฮู้มานะคะ ประมาณนี้ แต่แผ่นดินไหวนี่คือบ่ฮู้ได้เลยค่ะ แผ่นดินไหวหรือว่าแผ่นดินเคลื่อนนะคะ เฮาก็ไม่สามารถรู้นะ บ่มีหยังแจ้งเตือนเฮามาก่อนเลยนะ บ่มีข่าวออกมาว่าเราจะได้รับผลกระทบหรือว่าประเทศนั้นประเทศนี้สิ มันจะส่งผลต่อประเทศไทยเด้อจั่งซี้ บ่มีนะคะ เฮาก็บ่ฮู้รับรู้ และคงแบบหลายๆคนก็คงคิดคือกันว่าประเทศไทยเฮาอยู่ไกลจากแผ่นดินไหวจั่งซี้ค่ะ เพราะเห็นมาก ส่วนมากเฮาก็เห็นข่าวประเทศญี่ปุ่นแผ่นดินไหวนะคะ ส่วนมากนะคะที่ฟังข่าวจะญี่ปุ่นแผ่นดินไหวก็คิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวเฮา บ่ใกล้ตัวขนาดนี้ค่ะ แยกบ่ออกเลยค่ะว่าแผ่นดินไหวกับบ้านหมุนมันเป็นจั่งใดนะคะ แต่ว่าลูกชายบอกว่านั่งอยู่ตอนที่แม่ ก่อนแม่สิเอิ้นอะ เตียงมันโยกค่ะ เขาเล่นอยู่บนเตียงนะคะ แล้วมันโยก โยกซ้ายโยกขวานะคะ เขาบอกแม่ว่าเตียงมันโยก แต่ว่าลูกชายสติดีมากเลยนะคะ แล่นซอยแม่แบบบ่ห่วงเจ้าของ บ่รู้สึกว่าเจ้าของเอนไปเอนมานะคะ เป็นลูกที่น่ารักมากค่ะ เป็นห่วงแม่เบิดคืนเลยค่ะ ว่าแม่เวียนหัวบ่หายนะคะ น่ารักมากเลยลูกแม่ รอบข้างที่เฮาลงไปพบตอนเฮาแผ่นดินไหวอะค่ะ เฮาแล่นว่าเฮาสิไปโรงพยาบาลค่ะ เขาว่าตึกมันโยก เสาไฟมันโยก รถเนี่ยมันก็โยกไปโยกมาจั่งซี้ค่ะ เฮาก็บ่ได้สังเกตเลย ตอนนั้นคือบ่ได้สังเกตว่า ห่วงอย่างเดียวว่าเจ้าของกำลังเส้นเลือดในสมองแตก หรือกำลังสิตายค่ะ ต้องฟ้าวไปโรงพยาบาลค่ะ บ่ได้นึกถึงว่าแผ่นดินไหวเลยค่ะ เอาง่ายๆ สติบ่ได้อยู่กับว่าตึกจะถล่ม อะไรจะหล่นทับฉัน คือไม่สามารถรับรู้ หรือว่าแยกไม่ออกเลยค่ะ เพราะตอนนั้นมันใจสั่น มือสั่น เวียนหัว ทุกอย่างหมุน ตัวเจ้าของก็หมุน แบบอิหยังก็หมุนไปเบิดอะค่ะ คือบ้านก็หมุนรอบฉัน ฉันก็หมุนรอบบ้านจั่งซี้ค่ะ มันแยกบ่ออกเลยค่ะ คันแยกบ่ออกค่ะ ย้านตึกถล่มทับตายอยู่ แต่ว่าสติดีคือว่าฉันต้องไปโรงพยาบาล ย้านตายอย่างเดียว ฉันต้องตายแน่ๆ ตาย ตายอย่างเดียว ตายเพราะฉันกำลังเส้นเลือดในสมองแตก ความดันขึ้น ความดันตกจั่งซี้ บ่ได้เกี่ยวกับว่าตึกสิถล่มทับฉันนะคะ ฉันต้องรีบวิ่งไปโรงพยาบาลนะคะ บ่สามารถอยู่จุดๆนี้ได้ ฉันต้องไปโรงพยาบาล เพราะฉันกำลังจะตายนะคะ ย้านอย่างเดียวคือย้านตายนะคะ แปลกมากนะ บ่แม่นว่าย้านตึกถล่มทับนะ ย้านเจ้าของอะช็อกตาย แบบว่าเส้นเลือดในสมองแตกตาย ความดันแตกตายนะคะ ย้านไปเบิดค่ะ ตอนนั้นย้านมากนะ ย้านตายสุดๆ ในชีวิตมันเป็นจั่งซี้เอง บ่เคยย้านตายมาก่อน แต่ว่าย้านตาย บ่แม่นว่าแผ่นดินไหวนะคะ บ่สามารถรับรู้หรือว่าแยกแยะได้นะคะว่าบ้านหมุนกับแผ่นดินไหวมันอันใดนะคะ จะตั้งสติได้นะคะ เป็นชั่วโมงกว่าเลยกว่าจะตั้งสติได้นะคะ กะเบิ่งข่าวแล้วก็เห็นทุกคนอะแตกตื่นวิ่งกันนะคะ ออกจากตึก ออกจากห้าง ออกจากสถานที่ตึกสูงค่ะ แล้วก็มีคลิปตึกถล่มแบบ อุ๊ย แบบมันตกใจสะเทือนใจไปอีกรอบเลยค่ะ มันคือมันพอเราเห็นคลิปพวกนั้นปุ๊บ เราก็ยังรู้สึกบ้านหมุนขึ้นมาอีกค่ะ คือตัวเฮายังโยกโยกตามคลิปที่เฮาเบิ่งอะค่ะ เป็นจั่งซั้นตลอดคืนเลยนะคะ มันดูน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน ท้ายนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กู้ภัยตามหาผู้สูญหายนะคะใต้ตึก ให้พบให้พ้อนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวนำกันนะคะ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ พระคุ้มครองทุกสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ สาธุ การนี้นะคะ เกิดมาบ่เคยพบเคยพ้ออีหลีนะคะ เกิดมาอายุจะ 30 นะคะ ก็ยังบ่เคยพ้อแผ่นดินไหวแบบนี้เลยค่ะ นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ อย่าให้พบให้พ้อสิ่งอันตรายอีกนะคะ ขอให้รอดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนนะคะ สาธุ